สวัสดีครับ ได้เวลาเลิกงานนะครับ นี่ครับ ที่ผมแกะทั้งวันครับ แกะทั้งวันได้สองเครื่องครับ เครื่องแกะยาก ถ้าแกะง่ายวันหนึ่งก็ได้สี่เครื่องนะครับ ห้าเครื่องนะครับ แบบนี้แกะง่ายครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ง่ายครับ นี่ครับ เครื่องรถมอเตอร์ไซค์ ก็เอาตัวยากก่อนนะครับ ไปหาตัวง่าย นี่ครับ นี่แหละครับ เหตุผลที่ผมไม่อยากซื้อเบลอา เมด <laughs> เมด ไม่อยากซื้อครับ ซื้อก็อยากซื้อเครื่องละ 500 บาทนะครับ คันหนึ่ง ไม่ได้ ผมไม่อยากซื้อเลยครับ ช้ามาก กินเวลามากเลยครับ เสียเวลานะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ง่ายอยู่ครับ นี่ครับ นี่แกะทั้งวันนะครับ นี่ที่แกะเสร็จแล้วนะครับ รอจำหน่ายนะครับ
เมื่อก่อนรถ
แกะวันนี้ เออ
โอ้
แกะวันนี้นะครับ นี่ครับ
พรุ่งนี้เอาใหม่นะจ๊ะทุกคน
เครื่องสามล้อ นี่ครับ เครื่องสามล้อ สามล้อนี่แกะยากครับ
มีอันรถอันโน่อัน
เออ
รถเทน่า
แกะง่าย
ง่าย
เออ เทน่า นี่ครับ เทน่า แกะง่าย ครับ ก็ครับ
นะ เดินนะ เทน่า
วันนี้ลงคลิปอลูมิเนียมทั้งวันนะครับ นี่ครับ พรุ่งนี้ผมแกะมีเนียมก็จะลงคลิปแกะมีเนียมนะครับ นี่ครับ ก็ยางครับ ยางครับ นี่ยางเก่าผม ใช้ดีนะครับ ใครสนใจ ขายนะครับ ขายยางมือสองนะครับ ขายไม่แพงนะครับ พาไปดูเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ ก็อีกคนนึงก็แกะนะครับ นี่ครับ นี่ขายครับ ใครช่าง ใครคนไหนสนใจก็ซื้อไปซ่อมได้ครับ นะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้านี่ครับ นี่ครับ สภาพก็สวยอยู่นะครับ นี่ครับ สภาพครับ ช่างซ่อมขายนะครับ คนไหนสนใจนะครับ นี่ก็เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ นี่ครับ เครื่องซักผ้า ตู้เย็นเก่านะครับ จ้างแกะนะครับ อีกคนหนึ่งแกะอยู่นี่ครับ แกะทั้งวันนะครับ นี่ครับ แกะก็กองกองไว้ตรงนี้ครับ นี่ครับ จนไม่มีที่ไว้แล้วครับ เยอะมากขยะครับ นี่ครับ อันนี้เป็น เขามาส่งใหม่นะครับ ส่งตอนประมาณบ่าย 3 โมงนะครับ นี่ครับ พัดลมครับ ตุ้มเก็บพัดลมย่อมได้ไปอย่างเนี้ยตุ้ม เร็วๆนี่มาเก็บซอยกัน พัดลมนะครับเก็บครับไม่มีที่เดินครับ นี่ครับ ยิงพัดลม โยนพี่ตุ้มโยนพี่ ครับ อันนี้พัดลมครับ ดีครับที่ไม่ค่อยมีพัดลมมีเนียม มีไม่กี่ตัวนะครับนี่ ส่วนมากเป็นของทองแดงนะครับ นี่ครับ
เอามาจากปากใต้
อันนี้ก็
จากปากใต้
ทองแดงอยู่นะครับนี่ครับ ทองแดง นี่ก็ทองแดงครับตัวนี้ก็มีเนียม มีเนียมก็มีครับ นี่ครับ เพราะว่า เดี๋ยวรถ ซื้อของมาครับ ที่บ้านผมออกไปซื้อของ เดี๋ยวรถถอยเข้ามานี่ครับ
A B C
ต้องเก็บก่อนครับ
ยี่ห้อดัง ยี่ห้อเลยยี่ห้อ
อันนี้ บวกมันทำเนี่ยเอาไปน้ำมันนี้เด้อเดี๋ยวของค้าลม อันนี้บอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ครับ บอร์ดต้องไปไว้ที่บอร์ดครับนี่ครับบอร์ด งานแกะ นะครับก็มาเรื่อยๆนะครับบอร์ด นี่ครับ งานบอร์ด CPU ก็ยังไม่แกะครับ ก็ได้มาเพิ่มวันนี้ก็ได้มาเพิ่ม2 3 4ตัวนะครับ
ยิวคนเขียนเพลง
นี่ครับบอร์ด CPU
เงินสหรัฐ
นี่ที่ผมแกะเสร็จแล้วนะครับนี่ครับ จากนี้ผมก็จะไป ดูรอบดักปลานะครับผมใส่รอบไว้จะไปลงคลิป ยามรอบดักปลา จับปลานะครับรอบดักปลา อย่าลืม ติดตามด้วยครับคลิป หาปลาของผม ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม นะครับ คลิปนี้ก็จบที่นี้นะครับสวัสดีครับ